สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอพี่นนท์เหมือนเดิมนะครับผมวันนี้นะครับมาสอนทำของเล่นด้วยกระดาษนะครับผมเป็นเป่าลูกดอกกระดาษนั่นเองนะครับผมเป็นอาวุธนินจานะครับผมนี่นะครับผมกระสุนของเรานะครับลูกดอกของเรานะครับผมยัดเข้าไปแบบนี้นะครับผมปุ๊บนี่ในลักษณะแบบนี้ แล้วเราก็เอาปากเป่าตรงนี้นะครับผมเป่ามันก็จะออกไปเลยนะครับผมเมื่อต้นคลิปพี่นนท์ก็เป่าให้ดูแล้วนะครับผมว่าออกแบบไหนนะครับความแรงประมาณไหนนะครับผมเราก็เป่ายิงขวดยิงอะไรได้นะครับผมก็ทดสอบความแม่นนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้พี่นนท์ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย โอเคนะครับผมขั้นตอนแรกให้เราเตรียมกระดาษ A4 มา1แผ่นนะครับผมในการม้วนตัวเป่าลูกดอกนะครับผม อุปกรณ์ที่ต้องใช้นะครับก็จะมีเป็นกาวหลอดหรือว่ากาวเหลวกาวอะไรก็ได้นะครับผมแล้วก็เทปใสนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับผมขั้นตอนแรกนะครับผม ให้เราทากาวก่อนเลยนะครับ ให้เราทากาวไปในขอบกระดาษแบบนี้เลยนะครับผมทาปุ๊บปุ๊บ โอเคครับผม พอเราทาได้แบบนี้แล้วนะครับผมจากนั้นนะครับเราพลิกกลับด้านมานะครับผมปุ๊บนี่พลิกมาในลักษณะแบบนี้นะครับแล้วเราก็ม้วนตรงนี้เลยนะครับผมนี่กาวที่เราทาก็จะอยู่ด้านนี้นะครับ เราก็ทำการม้วนไปเลยนะครับผมม้วนแบบนี้เลยนะครับ ม้วนลงแบบนี้เลยปุ๊บ ม้วนนะครับผมเราก็ม้วนให้เท่าๆกันนะครับ เราก็เล็งให้เท่าๆกันนะครับผมแล้วก็ค่อยๆม้วนนะครับปุ๊บ ม้วนม้วนนะครับผม โอเคนี่ตอนนี้เราม้วนจนสุดแล้วนะครับผมแล้วเราก็เอานิ้ว บีบด้านในหน่อยนะครับผมให้กาวมันติดนะครับที่เราทาไว้นะครับผมปึ๊บ โอเคพอได้ในลักษณะแบบนี้แล้วนะครับผมจากนั้นนะครับ ให้เรานำเทปใส่มานะครับผม แล้วก็มาแปะ ปึ๊บนี่แบบนี้นะครับผมติดแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ติดตามไปเรื่อยๆนะครับผมหรือว่า ใครจะเอาเทปใส่ยาวๆติดทีเดียวเลยก็ได้นะครับผมง่ายดีนะครับ หรือว่าจะติดแบบนี้ก็ได้นะครับผมไม่เปลืองเทปนะครับแต่ว่าจะไม่ค่อยสวยนะครับผม ก็ แล้วแต่ความชอบเลยนะครับผม โอเคพอได้ในลักษณะแบบนี้แล้วนะครับผมนี่ตัวยิงเราก็ได้แล้วนะครับผมตัวยิงเราก็เสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับผมเทปใสติด แบบนี้นะครับปึ๊บ แล้วก็พับเทปใสเข้าไปนะครับผมพับเทปใสเข้าไปติดด้านในด้วยแบบนี้นะครับผม ให้เราทำการติดให้รอบเลยนะครับผมด้านไหนที่เราเอาปากเป่านะครับเราก็ติดเข้าไปแบบนี้ให้รอบเลยนะครับเราก็ติดเทปใสรอบๆแบบนี้นะครับผมเพื่อที่ ไม่ให้ปากเราโดนกระดาษนะครับผมนี่แบบนี้นะครับ นี่โอเค เราได้ตัวยิงแล้วนะครับผมขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะทำ ลูกดอกกระดาษนะครับผมเราก็นำเศษกระดาษมาเลยนะครับผมเศษกระดาษนะครับขนาดไหนก็ได้นะครับผมนี่ เราก็พับครึ่งอันนี้มันใหญ่เกินไปนะครับผมเราก็พับครึ่งเลยปึ๊บ เปิดออก แล้วเราก็นำมาตัดนะครับ ปึ๊บ โอเคจากนั้นนะครับผมให้เราม้วนแบบนี้นะครับม้วนแบบง่ายๆเลยนะครับผม จับแบบนี้แล้วก็ม้วนนะครับปึ๊บ แล้วก็ดันหน่อยดันแล้วก็ม้วนนะครับผม นี่ม้วนแบบนี้เลยนะครับ พอได้แล้วนะครับ เราก็เทปใส่ติดเลย โอเค จากนั้นนะครับผมให้เราเอามาวัดนะครับ ให้เราเอามาวัดสองข้างเลยนะครับผม ให้เราเอามาวัดแบบนี้นะครับ ให้มันใกล้เคียงกับรูที่เราม้วนไว้นะครับผมตัวยิงนะครับนี่ประมาณนี้นะครับ พี่นงก็จะบีบแบบนี้นะครับผมบีบแบบนี้แล้วก็ตัดออกนะครับ นี่ โอเคนี่นะครับผมตัวลูกดอกนะครับกระสุนเราก็จะได้ประมาณนี้นะครับใส่เข้าไปปุ๊บ นี่พอดีเลยนะครับผมแล้วเราก็ปากเป่าตรงนี้นะครับ โอเคครับผมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมอันนี้นะครับผมตัวยิงนะครับใครจะทำเป็นอันเล็กก็ได้รูเล็กก็ได้นะครับผมแล้วก็ทำกระสุนให้เล็กลงเราก็เสียบเข้าไปยิงก็เหมือนกันเลยนะครับผมจะเป็นรูเล็กรูใหญ่แล้วแต่ความชอบเลยนะครับโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับพี่นนท์ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้พี่นนท์ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปและเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้กับพี่นนท์สำหรับคลิปนี้พี่นนท์ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ